สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาลุยกันเรื่องนะครับ สิบสอง ความจริงนะครับ เรื่องการนอนที่กำลังฆ่าคุณแบบเงียบๆโดยไม่รู้ตัวครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ความรู้วันนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆนะครับ เพราะว่า สิบสอง ความจริงนี้นะครับ ได้กลั่นกรองมาจากนะครับการสัมภาษณ์ดอกเตอร์แมทธิว วอลเกอร์นะครับ เป็นระยะเวลายาวถึง สาม ชั่วโมงเต็มในพอดแคสต์ พอดแคสต์หนึ่งจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆ และ สิบสอง ข้อนี้ จริงมากๆ และคนไทยเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ นะครับ โอเคครับ เน้นย้ำครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ อ่า เราจะแบ่งเป็น สอง ตอนนะครับ episode หนึ่ง แล้วก็ episode สอง เพราะว่ามันค่อนข้างมีความยาวนะครับ episode หนึ่ง เนี่ยจะเป็นข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ส่วน episode สอง เนี่ยจะลงสัปดาห์หน้าเนาะ เป็น episode เจ็ด ถึง สิบสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็อ่าถ้ามีโอกาสนะครับ ในตอนหลังจะรวมเป็นคลิปยาวไว้ให้นะครับ เอาละครับ ก็สำหรับเรื่องของการนอนเนี่ย ถ้า เราจะยึดใครคนหนึ่งว่าให้เป็นระดับโลกจริงๆเกี่ยวกับการนอนคงไม่พ้น ดอกเตอร์แมทธิว วอลเกอร์ครับ นักประสาทวิทยาและผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Why We Sleep นะครับ แล้วก็มีแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้คือจะเค้นออกมาเลย เพราะบางทีท่านไปอ่านหนังสือ Why We Sleep ท่านอาจจะอ่านไม่จบนะ เพราะมันอ่านยากพอสมควรเลยนะครับ วันนี้เค้นๆกันมาเลยนะครับ คือต้องบอกว่าเรากำลังอยู่ในสังคมที่การอดนอนถูกทำให้เป็นเรื่องปกติจริงไหมกลายเป็นว่าใครนอนดึก ใครนอนน้อย กลายเป็นคนขยันทำงาน แต่ที่จริงแล้วมันกำลังฆ่าเราทีละน้อยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อยลง แล้วท่านบอกว่าท่าน กำลังทำงานหนักเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แหมมันช่างย้อนทางกับสุขภาพของท่านเหลือเกิน และสิ่งที่คุณคิดว่ากำลังรู้เรื่องการนอนอาจผิดมาตลอด และนี่คือ หก ความจริงข้อแรกครับที่คนพลาดเยอะมากๆ พร้อมทางแก้ไขครับ เร่งด่วนที่คุณทำได้คืนนี้เลยครับ โอเค ก่อนไปพิมพ์ เก้าเก้าเก้า มาครับ พิมพ์ เก้าเก้าเก้า มานะครับ ข้อแรกครับ แปด ชั่วโมงบนเตียงไม่เท่ากับ แปด ชั่วโมงของการนอนจริงๆ บางคนงง อ้าว เฮ้ย ก็นอน แปด ชั่วโมงมันไม่เท่ากันยังไงวะ คืองี้ฮะ เวลาถ้าเกิดท่านมีนาฬิกานะ นาฬิกาพวกนี้เนี่ยฮะ เนี่ย เวลากดปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีขึ้นมาว่านอนกี่ชั่วโมงดีไหมอะไรพวกนี้นะฮะ อย่างผมเนี่ยถือว่านอนดีแล้วนะครับ ยังได้แค่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า แต้มเลย เต็มร้อยแต้มนะครับ บางวันดีหน่อยได้ เก้าสิบ แต้ม ถ้าวันไหนห่วยหน่อยอาจจะเหลือ เจ็ดสิบ กว่าแต้ม หมายความว่า จริงๆแล้วการนอน แปด ชั่วโมงเราเนี่ย มันอาจจะได้เพียงแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าท่านนอน แปด ชั่วโมง ค่าการนอนจริงๆท่านนอนเพียง หกจุดห้า ชั่วโมง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ท่านตื่นมาแล้วยังเพลียทั้งๆที่ท่านนอนครบครับ คือท่านคิดว่าการนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงมันพอแล้วใช่ไหม มันจะพอก็ต่อเมื่อท่านนอนได้หนึ่งร้อยแต้มครับ แต่คนส่วนใหญ่นอนได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยแต้มครับ ผมพยายามมานานมากแล้วฮะ สูงสุดๆคือ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า แต้มครับของผมไม่เคยได้หนึ่งร้อยแต้มเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องนอนให้ยาวเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ จากดอกเตอร์แมทธิวเขาก็ แนะนำมานะครับ เพราะว่าจริงๆการนอนของเราเนี่ย <coughs> มันแบ่งเป็นหลายช่วงไม่ว่า หนึ่งคือเวลาที่เรานอนจริงนะครับ เวลาที่เราสะดุ้งตื่น เวลาที่เราพลิกตัวตอนกลางคืน เวลาที่เรานอนหลับตื้น หลับลึก หลับ แต่ไม่ได้หลับ หลับแล้วฝัน หรือเขาเรียกว่า อาร์ อี เอ็ม เนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีหลายเลเวล แล้วก็แยกย่อยไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขเร่งด่วนในข้อแรก ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านนอน แปด ชั่วโมงไม่พอ นั่นมันอาจจะเกิดจากเพราะคุณภาพการนอนท่านไม่ดี และถ้าท่านอยากได้การนอนเพิ่มมากขึ้น อาจจะเพิ่มไปสักครึ่งชั่วโมง ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องตื่นหกโมงเช้าทุกวัน ผมอาจจะแนะนำให้ท่านนอนสามทุ่ม ถ้าท่านยังคุณภาพการนอนไม่ดีนะ แต่ถ้าท่านคุณภาพการนอนดีแล้วท่านนอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้าก็ได้ แต่ถ้าท่านคุณภาพการนอนยังไม่ดี ท่านอาจจะนอนสักสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งแล้วตื่นหกโมงเช้า ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี นั่นเองนะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคเจาะลึกต่างๆ เพื่อทำให้การนอนของท่านเนี่ยมีการหลับลึกหลับตื้นนะครับ หลับฝันต่างๆได้ดีขึ้น บางคนบอกหลับฝันไม่ดี ท่านเข้าใจผิดมากๆ ฟังคลิปจนจบนะ หลับฝันสำคัญมากๆ แล้วคนส่วนใหญ่พลาดคิดว่าการหลับฝันมันไม่ดี ลองถ้าท่านไม่หลับฝันดูสิ เรื่องใหญ่ นะครับ โอเค มาต่อข้อที่สองครับ เวลาเข้านอนสำคัญกว่าปริมาณการนอน นี่คือเรื่องจริงครับ เราคิดว่าจะนอนตอนไหนก็ได้ ขอให้นอนได้แปดชั่วโมง แล้วมันก็สุขภาพดี บอกไม่จริงฮะ คือมีการวิจัยนะครับ ติดตามมากกว่า สามแสน คน พบว่าความสม่ำเสมอของเวลาเข้านอน มีผลต่อการมีชีวิตยืนยาวมากกว่าชั่วโมงการนอน คือท่านนอนทุกวันเวลาสี่ทุ่ม แต่ท่านนอนได้น้อย เช่นนอนสี่ทุ่ม แล้วก็ต้องตื่นตีสี่ตีห้า ท่านก็ยังมีอายุยืนยาวมากกว่า ท่านนอนไม่ตรงเวลาแต่นอนแปดชั่วโมงทุกวัน เช่นบางวันท่านนอนสี่ทุ่ม บางวันท่านนอนเที่ยงคืน บางวันท่านนอนตีสอง แต่ท่านนอนแปดชั่วโมงหมดเลย อายุท่านสั้นกว่าคนที่นอนได้หกชั่วโมง แต่นอนสี่ทุ่มทุกวัน แล้วสี่ทุ่มเนี่ยตัวอายุยืนเลย เพราะโกรทฮอร์โมนหลั่งดีมากตอนห้าทุ่ม ร่างกายซ่อมแซมร่างกายดีมาก ถ้าไม่ได้จริงๆ ใครอยู่เวรอยู่กะให้นอนตรงเวลา ให้นอนเวลาเดิมๆ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ดีที่สุดในจุดที่เราอยู่นะครับ นั้นคนที่เข้านอนแล้วมีเวลาที่เขาเรียกว่าดิฟกันน่ะ คือแตกต่างกันมากกว่าสองชั่วโมง เช่น วันหนึ่งนอนสี่ทุ่ม วันหนึ่งนอนเที่ยงคืน วันหนึ่งนอนตีสอง บางวันโต้รุ่งเลย โอ้อย่างนี้ อายุสั้นครับ อายุสั้นนะครับ เป็นกลุ่มที่มีอัตราการตายสูงที่สุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนอนห่างกันมากกว่าสองชั่วโมง เป็นประจำนะครับวิธีแก้เร่งด่วนนะครับเลือกเวลาเข้านอนที่ทำได้จริงเช่นสี่ทุ่มถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นห้าทุ่ม ให้เลทสุดๆไม่อยากให้เกินเที่ยงคืนจริงๆนะครับ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนอนเขาเรียกตั้งปลุกให้ลุกไปนอนอย่างผมเนี่ยจะตั้งที่ข้อมือไว้ตอนสามทุ่มเพราะผมนอนสี่ทุ่ม สามทุ่มมันจะสั่นตืด สั่นว่าเฮ้ยผมควรจะไป เตรียมตัวเข้านอนได้แล้วเช่น เลิกดูโทรศัพท์มือถือนะนะเปลี่ยนไฟห้องเป็นสีส้มๆนะอยู่ในห้องนอนปรับอุณหภูมิให้เย็นกว่าเดิมนิดนึงนะสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศานะครับลดเรื่องตื่นเต้นไม่ไม่ทำอะไรแล้วที่ตื่นเต้นเตรียมพร้อมเข้านอนเพื่อจะได้มีการหลับลึกช่วงแรกที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราเตรียมตัวได้ดีเนี่ยการหลับลึกโดยเฉพาะการหลับลึกช่วงสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเนี่ยสำคัญมากภายในสองชั่วโมงแรกเนี่ยถ้าท่าน เราจะหลับลึกในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกมีความยาวสูงนะครับแล้วพอ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังเนี่ยเราจะเป็นการหลับฝัน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะความสำคัญของการหลับลึกเพื่อซ่อมแซมร่างกาย ถ้าเราหลับหลับระยะเวลาสั้นเช่นหลับสี่ชั่วโมงเราจะได้หลับลึกแต่เราจะไม่ได้หลับฝัน เพราะนั้นเราต้องยืดเวลานอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อเรามีหลับฝัน หลับฝันจะทำให้ความจำเราดีขึ้น เพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านเป็นคนนอนน้อย นอนสี่ชั่วโมงทุกวัน ร่างกายท่านอาจจะซ่อมแซมได้ดีนะ ถ้า <coughs> ท่านแข็งแรง แต่แต่ ความจำท่านจะแย่สมองท่านจะเสื่อมดังนั้นใครนอนหลับไม่ฝันเลยบอกว่าไม่มีความฝันเลยไม่ใช่ว่าจะดีครับจริงๆแล้วมนุษย์เราควรจะมีความฝันโดยเฉพาะช่วงใกล้ๆตื่นนะครับจะเป็นการฝันที่ทำให้เราเนี่ยได้ผ่อนคลายทำให้ความจำได้จัดระเบียบทำให้สมองเราจำดีดังนั้นคนที่สมองดีความจำดีมักนะครับนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเป็นประจำหรือมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับแล้วให้ท่านทำแบบนี้ซ้ำทุกๆคืนจนกลายเป็นจังหวะแบบใหม่นั่นเองโอเคครับ ถ้าใคร เข้าใจตรงจุดนี้แล้วนะครับว่าเวลา จริงๆมันสำคัญทั้งสองอย่างนะทั้งเวลาเข้านอนและปริมาณการนอนคือถ้าเข้านอนได้สี่ทุ่มแล้วนอนได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนี่คือสุดยอดแล้วอยากให้ทำทุกวัน แต่ถ้าทำไม่ได้ให้เลือกเข้านอนตรงเวลาสำคัญที่สุดอ่ะพิมพ์มาเข้านอนตรงเวลาสำคัญที่สุด เข้านอนตรงเวลาสำคัญที่สุดนะโอเค อ่ะก่อนไปพิมพ์สองสองสองมาอีกครับไปลุยกันข้อสามครับ <coughs> โทรศัพท์ของเราไม่ได้ทำลายการนอนเพราะแสงสีฟ้าเอ้า อันนี้เนี่ยพอผมอ่านผมบอกเฮ้ยจริงเหรอวะ คือผมคิดว่าแสงสีฟ้าจริงๆแหละมันก็มีการกระตุ้นทำให้เรารู้สึกแบบอืมหลับยากส่วนหนึ่งนะอันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับแต่ดอกเตอร์แมทธิวบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมากกว่าแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าอาจจะมีส่วน แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องหลัก เพราะว่าเรื่องหลักเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในแสงสีฟ้า ก็คือโซเชียลมีเดียตัวนี้โหดกว่าแสงสีฟ้าอีก คือหลายปีมานี้เราถูกสอนว่าแสงสีฟ้าจากจอมือถือเนี่ยคือศัตรูของการนอน แต่ดรแมทธิว วอลเกอร์บอกว่า มันก็อาจจะมีส่วนนะ แต่ปัญหาที่แท้จริงคือ การออกแบบแอปพลิเคชันต่างๆในโทรศัพท์มือถือต่างหากที่ทำให้เราไม่สามารถนอนได้ ที่ทำให้เรา addict หรือติดมัน คือมือถือเนี่ยมันไม่ได้แค่ส่องแสงสว่างใส่ตาเรานะ แต่มันปิดบังสัญญาณความง่วงของสมอง นี่คือหน้าที่ของแอปพลิเคชันครับทำให้ท่านสนใจมันจนไม่อยากหลับนอน และจะทำให้ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรายังไหวเรายังไม่ง่วงเรายังสนุกว่ะทั้งที่ร่างกายเราอยากพักแล้ว ท่านเคยไหมฮะ เลื่อน TikTok ห้านาที ตอนสี่ทุ่มสักพักอ้าวตีสองแบบไม่รู้ตัวงงงงงงงเคยไหม ใครเคยพิมพ์เคยมา เคยครับเคยค่ะนะใครพิมพ์พิมพ์เคยมานะครับอันตรายมากๆเพราะนั้นเนี่ย การใช้มือถือก่อนนอนนะครับโดยเฉพาะหลังสามทุ่ม เป็นต้นไปเนี่ยจะทำให้สมองถูกกระตุ้นด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจมากจนเกินไปจนไม่รู้สึกง่วง สัญญาณความง่วงนะครับและฮอร์โมนต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเมลาโทนินฮอร์โมนอะไรก็ตามที่ทำให้ทำให้เราผ่อนคลายเนี่ย ร่างกายเราเหนื่อยนะครับคอร์ติซอลฮอร์โมนเราหลั่งด้วยนะครับยิ่งทำให้เราหลับยากนะครับแต่สมองเนี่ยถูกหลอกให้เราคิดว่าเรายังตื่นตัวอยู่ ทั้งๆที่ร่างกายเราโทรมมากๆแล้ว เวลาเราจะผ่านไปโดยไม่รู้ตัวห้านาทีกลายเป็นยี่สิบนาทีกลายเป็นครึ่งชั่วโมงกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นสองชั่วโมงแล้วนอนดึกโดยไม่ตั้งใจ วิธีแก้ไขเร่งด่วนครับตั้งกติกาครับปิดจอมือถือก่อนหนึ่งชั่วโมงทำยังไงตั้งนาฬิกาครับตั้งอะไรก็ได้ตั้งปลุกให้ลุกไปนอนหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนแล้วเอาโทรศัพท์มือถือ ออกไปนอกห้องครับต้องบอกงี้ฮะว่า แม้ท่านจะมีจิตใจเข้มแข็งอย่างไรถ้าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่หัวนอนโอกาสที่ท่านจะพลาดมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจได้อย่างไรเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งในนั้นนะฮะที่พลาดประจำถ้าเอาวางถ้ามือถืออยู่ใกล้หัวนอนแล้วก็ไม่มีทางเลยที่จะหยุดดูก่อนที่จะเข้านอน เก็บโทรศัพท์ไว้นอกห้องนอน เอาเลวร้ายที่สุดก็ปลายเตียงที่ท่านต้องลุกไปแล้วกัน แล้วเตรียมหนังสือหนังหานะครับ อ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆนะครับให้เข้านอนได้หนังสือที่ท่านอ่านแล้วง่วงอ่ะ หนังสือดูแลสุขภาพทั้งหลายอ่ะเออ หนังสือของผมก็ได้หนังสือสอนสุขภาพสอน แฮบบิทสอนอะไรก็ได้นั่นแหละนะฮะหนังสือทั้งหลายของผมนั่นแหละ <laughs> ตัวดีเลยอ่านแล้วง่วงนั่นแหละวางไว้ที่หัวนอนนะครับ เอาล่ะสำหรับท่านที่ถามมาสำหรับเวจจี้บาลานซ์นะครับผงผักรวมนะครับก็ นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับเป็นผงผักตัวนี้เป็นอาหารธรรมชาตินะครับไม่ใช่อาหารเสริมมีผักสิบห้าชนิดไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่ผักนะครับ เน้นดูแลนะครับเรื่องอินซูลินนะครับดูแลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดนะครับกินผักอะระดับน้ำตาลจะไม่ดีได้ยังไงนะครับแล้วก็เน้นดูแลเรื่องการขับถ่ายเรื่องลำไส้นะครับแล้วก็เน้นดูแลเรื่องผิวพรรณแล้วก็บำรุงสายตานะครับมีผักทั้งหมดสิบห้าชนิดนะครับ เยอะเลยใบหม่อนใบเตยสาหร่ายคลอเรล่าสาหร่ายสไปรูลีน่านะครับเคลผักโขมนะครับบีทรูทนะครับขิงนะครับกระเพราทุกอย่างเนี่ยสิบห้าอย่างเนี่ยที่ปนกันอยู่เนี่ยเป็นสมุนไพรที่เขาเรียกว่าฟังก์ชันดีมากๆคือเป็น superfood แบบ whole food นะครับและเป็นเกษตรอินทรีย์จากบ้านวังร่องนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับของไทยเรานี่เองล่ะเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์ที่เข้มแข็งมากๆนะครับก็ชงดื่มได้นะครับขวดใหญ่ขวดเล็กมีให้หมดนะครับท่านก็ add ไลน์ไปนะครับใคร add ไลน์อันนี้ไปนะครับ <coughs> ก๊อปหน้าจอนี้ไปแล้วส่งแล้วก็บอกว่า จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกนะครับ ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกท่าน add ไลน์แล้วก็ทักไปได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับก็กินก่อนมื้ออาหาร สิบห้า นาทีหรือกินได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าไม่หลุด ไอ เอฟ นั่นเองนะครับ add ไลน์นี้ไปชัวร์สุดนะครับชัวร์สุดนะครับมิจฉาชีพเยอะมากอยากให้ระวังนะ <coughs> เอาล่ะต่อไปครับมาดูกันที่ข้อสี่ครับ ถ้าท่านนอนไม่หลับไม่ใช่นอนบนเตียงให้มากขึ้นนะครับลองนอนให้น้อยลงครับงงไหมฮะ ข้อนี้ คืออย่างนี้ฮะถ้าท่านนอนไม่หลับแล้วท่านพยายามนอน พยายามอยู่บนเตียงนานๆมันจะยิ่งทำให้ท่านกังวลครับ เทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้จริงนะครับ <coughs> ในคลินิกการนอนที่เรียกว่า sleep restriction therapy เนี่ยนะครับจำกัดเวลาบนเตียงให้น้อยลง ให้คิดง่ายๆครับถ้าเกิดเรามีเวลาทำอะไรสักอย่างน้อยลงอ่ะเราจะจริงจังกับมันเช่นเราเหลือเวลานอนห้าชั่วโมงเราจะรีบไปนอนเลย เราเหลือเวลานอนหกชั่วโมงเราก็จะรีบไปนอนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจำกัดเวลานอนให้เราน้อยลงเนี่ยเราจะรีบนอน นะครับช่วงแรกเนี่ยให้ลดเวลานอนลงเหลือ หกจุดห้า ชั่วโมงหรือหกชั่วโมงก็ได้ นะครับ เราก็จะนอนได้ดีขึ้น พอนอนได้ดีขึ้นเราค่อยเพิ่มเวลานอนทีละนิดทีละสิบ ยี่สิบนาทีจนกลับไปเป็นแปดชั่วโมงนะครับ เห็นไหมฮะเขาบอกว่าสมองจะเรียนรู้เลยว่า เมื่อเราลดเวลาการนอนเนี่ยเตียงเท่ากับสำหรับที่หลับนอนจริงๆไม่ใช่ที่เล่นโทรศัพท์มือถือเพราะนั้นเมื่อคุณมีเวลาในยิมเพียงยี่สิบห้านาทีเราก็จะออกกำลังกายเต็มที่แต่ถ้าคุณมีสามชั่วโมงคุณก็จะเอ้อระเหยลอยชายจริงไหมฮะตรงไปตรงมานะครับวิธีแก้เร่งด่วนคือถ้าคืนนี้ท่านนอนไม่หลับ ท่านตื่นมาตีสามตีสี่แล้วท่านรู้สึกนอนไม่หลับนะ <coughs> ท่านลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ตอนเช้าทำงานนั่งสมาธิอ่านหนังสือหรือทำอะไรก็ได้ นะครับทดลอง ขยับเวลานอนให้ให้ให้ลดลงนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลานอนเหลือ หกจุดห้า ชั่วโมงเนี่ยโคตรสำคัญเราจะนอนหลับได้ดีขึ้นนะฮะมันจะย้อนแย้งหน่อยแล้วเดี๋ยวพอเราหลับได้เต็มที่มีคุณภาพดีขึ้นคือตอนนี้เรากำลังต้องการคุณภาพของการนอนไงพอคุณภาพการนอนดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม นะครับปริมาณการนอน ข้อที่ห้านี้ก็สำคัญมากนะฮะ ให้เขียนความกังวลออกมา <coughs> นะครับ ให้เขียนแป๊บนึงนะครับ ให้เขียนความกังวลออกมา คือบางครั้งเนี่ยเรานอนไม่หลับเพราะกังวลผมก็เป็นนะฮะยิ่งถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรเข้ามาหลังหกโมงเย็นเนี่ยเรามันจะเริ่มรบกวนการนอนของเราแล้ว ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราทำงานถึงสองทุ่มเนี่ย เข้าที่เลย มันจะคิดไปเรื่อยๆอันนี้มันก็จะยากนิดนึงนะครับคือจิตใจที่วิ่งไม่หยุดเนี่ยมันคือเหตุผลใหญ่ที่ทำให้คนนอนไม่หลับไง เพราะนั้นงานวิจัยเนี่ยจะพบว่าการเขียนสิ่งที่ค้างคาก่อนนอน นะฮะเช่นวันนี้เรากังวลเรื่องอะไรนะเรื่องการทำงานเรื่องการเรียนเรื่อง ครอบครัวเรื่องอะไรก็เขียนไป เขียนการเขียนอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้แก้ไขอะไรนะแต่การเขียนอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราโฟกัสได้ว่าเรากังวลเรื่องนี้แล้วเขียนเสร็จแล้วโยนทิ้งไปเลย นะครับมันจะช่วยให้คนหลับเร็วเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อมันออกจากหัวเนี่ยตรงเนี้ยปื๊ดแล้วไปสู่ในกระดาษอะสมองมันจะไม่วนซ้ำแล้วมันเข้าใจแล้วมันมันไม่วนไปวนมาแล้วมันเข้าใจแล้วว่ามันมีปัญหานี่แหละแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปแก้มันเท่านั้นเอง นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดเวลา ช่วงเวลาก่อนนอนน่ะให้เร็วยิ่งขึ้นเช่นสมมุติว่าเราต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าจะหลับถ้าเราไม่มีเรื่องกังวลหรือเรื่องกังวลน้อยลงเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาแค่สิบนาทีอ่า นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียเงินนะครับแล้วก็ง่ายต่อการทำใช้เวลาเพียงห้านาทีก่อนนอนนั่นเอง นะครับ วิธีแก้ไขเร่งด่วนลองดูนะครับ ถ้าท่านนอนสักสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนะครับสักตอน สองสาม ทุ่มเนี่ยท่านหยิบปากกากับกระดาษมาเขียนความกังวลสัก หนึ่งถึงสาม ข้อนะครับ ถ้ามีข้อเดียวก็เขียนข้อเดียวมีสองข้อเขียนสองข้อมีสามข้อเขียนสามข้อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแก้ปัญหานะครับเขียนแค่ปัญหามาไม่ต้องไปคิดทางแก้มันมันยังแก้ไม่ได้หรอกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ let it go ครับช่างแม่งนะ <laughs> ประมาณ ช่างมันช่างมันทำอะไรไม่ได้เอออารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะ เอาล่ะมาต่อกันข้อหกนะครับ ข้อหกกาแฟตอนเย็นนะครับจะทำให้การนอนหลับลึกของคุณมีปัญหาคือ มีหลายคนครับผมเจอบอกว่าดื่มกาแฟก็หลับดีนี่ผมบอกไม่ดื่มคุณหลับดีกว่านี้เยอะเพราะอะไรคือกาแฟตอนเย็นโดยเฉพาะหลังบ่ายสองเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ deep sleep หรือการหลับลึกของคุณมันแย่ลงพอ deep sleep เราแย่ลงเนี่ยการพักผ่อนของสมองและฮอร์โมนจะต่ำลงผลของคาเฟอีนเนี่ยเช่นกาแฟดำสักแก้วหนึ่งนะครับหลังมื้อเย็นนะครับ <coughs> หลับลึกจะลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นผลกระทบเนี่ยท่านตื่นมาแล้วจะไม่สดชื่นนะเหมือนไม่ได้พัก นะครับวิธีการแก้เร่งด่วนนะครับบ่ายหลังบ่ายสองก็ไม่กินคาเฟอีนฮะดื่มผงผักแทนเนี่ยฮะดื่มผงผักแทนเนี่ย นะ หรือถ้าอยากจิบกาแฟตอนเย็นจริงๆก็ decaf นะครับเป็นกาแฟ decaf นะครับเป็นกาแฟดีที่มันไม่มีคาเฟอีนก็แล้วกันนะครับเอาละครับผมจะสรุปคร่าวๆนะครับเรื่องหกความจริงเกี่ยวกับการนอนแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองในบทหน้านะครับ สรุป หก ความจริงนะครับ การอยู่บนเตียง แปด ชั่วโมง อาจจะนอนได้จริงเพียงแค่ หกจุดห้า ชั่วโมง ถ้าคุณภาพการนอนของท่านไม่ดีเพียงพอ ดังนั้นถ้าคุณภาพการนอนของท่านต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะต้องนอนมากกว่า แปด ชั่วโมง เวลาเข้านอนสม่ำเสมอสำคัญกว่าแค่ชั่วโมงการนอน การนอนเวลาเดิมเช่น สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม จะดีมากกว่าการนอน แปด ชั่วโมง แต่ผิดเวลา เช่น นอน สี่ทุ่มบ้าง เที่ยงคืนบ้าง ตีสองบ้างนะครับ เพราะนั้นแนะนำนอนเวลาเดิม โทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่แค่แสงสีฟ้าครับ มันขโมย ทั้งสมองของท่านไป ขโมย การนอนที่ดีของท่านไปทั้งคืนนะครับ นอนไม่หลับ ให้ลดชั่วโมงนอนลง เพื่อให้การนอนนั้นสำคัญ เอาคุณภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเพิ่มทีละนิดเป็นการเพิ่มปริมาณ คิดเยอะให้เขียนออกมาจะหลับเร็วขึ้นอีกหลายนาทีเลย บางคนถ้าเกิดใช้เวลานอนเนี่ยชั่วโมงนึงเนี่ยกว่าจะหลับเนี่ยถ้าท่านเขียนความฟุ้งซ่านจากสมองออกมาท่านอาจจะเหลือเวลา ยี่สิบ นาทีท่านหลับแล้ว และกาแฟตอนเย็นครับ ถ้าจะกินให้กินแบบไม่มีคาเฟอีนนะครับ มันขโมยการนอนหลับลึกของท่านทำให้สมองท่านแย่ นั่นเองครับ และนี่ก็คือ episode หนึ่งครับสำหรับ หก สิบสอง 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 ความเข้าใจผิดนะครับ ที่จะทำให้การนอนของท่าน นะครับ พังทลายและฆ่าท่านอย่างช้าๆ ผมใช้คำนี้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนใครสนใจเกี่ยวกับคลาสเรียนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าใครสนใจคลาสเรียนเกี่ยวกับการนอนนะครับ คลาสเรียนเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก เกี่ยวกับคีโต เกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ เกี่ยวกับชะลอวัย เกี่ยวกับเบาหวานนะครับ ใครสนใจนะครับ ตอนนี้มีราคาพิเศษนะครับ เป็นคลาสออนไลน์ มีผมดูแลเองจนกว่าท่านจะสำเร็จนะครับ สมัครครั้งเดียวเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิต ปรึกษาผมได้แบบยาวๆนะครับ ตอนมีนัก ตอนนี้มีนักเรียนรวมกันนะครับ ใน VIP Club ก็อยู่หลายพันคนแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ดูต่อ ถ้าไม่สนใจก็ ก็ข้ามไปได้เลย นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับ นี่ก็เป็นคลาสเรียนนะครับ เป็นคลาสเรียนแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ สมัครครั้งเดียวนะครับ เรียนได้นะครับ ถ้าเป็นแบบ Platinum คือเรียนได้ เก้า คลาสเรียนเลย เยอะมากๆนะครับ ก็มี เก้า คลาสเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คีโต ไอ เอฟ ระบบเผาผลาญนะครับ วิธีดูแลตัวเอง เหมาะกับใคร คนที่อยากดูแลลดน้ำหนักแบบจริงจัง ดูแลสุขภาพแบบจริงจัง ดูแลผลเลือดแบบจริงจังนะครับ ในคลาสเรียนแบบบุฟเฟ่สมัครครั้งเดียวเรียนได้ทุกคลาส มีอะไรบ้าง Healthy Keto นะครับ ปรับระบบเผาผลาญ Healthy ไอ เอฟ ยี่สิบแปด บท ยี่สิบแปด วัน นะครับ หนึ่งร้อยเก้า Healthy Hacks นะครับ หนึ่งร้อยเก้า บทเรียน Perfect Sleep ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด บทเรียน Sugar Break Up นะครับ สิบห้า เมนูจากเชฟ Table Chef ร่วมกับผมทำนะครับ แล้วก็ สามสิบเอ็ด วัน Youthfulness นะครับ แล้วก็ลดไขมันเร่งด่วน ยี่สิบเอ็ด บท ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ปกติราคารวมนะครับ พร้อมกับนะครับ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมดูแลตลอดนะครับ จนกว่าท่านจะสำเร็จเนี่ย ราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้ลดให้เหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ใครสนใจแอดไปที่ ไลน์ at doctor Top Store ได้นะครับ at doctor Top Store ตามนี้นะครับ แอดไลน์ไปที่ตรงนี้นะครับ at doctor Top Store นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นอีกอันนึงเน้นลดน้ำหนักก็จะเป็น Go VIP Buffet นะครับ มีเรื่องการนอนด้วย มีลดน้ำหนักด้วย มี Perfect Sleep นะครับ Sugar Break Up นะครับทำอาหาร Youthfulness แล้วก็ Fat Loss Master Class นะครับ ปกติ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ใครสนใจก็ add ไปได้นะครับ เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัครครั้งเดียวเรียนซ้ำตลอดชีวิตนะครับ มีผมคอยดูแลนะครับ คอยตอบคำถามให้ทุกวันตอนเช้านะครับ โอเค เปรียบเทียบคลาสนะครับ ก็ Platinum เก้า คลาส VIP หก หก คลาสนะครับ มีกลุ่ม VIP คอยแนะนำราคาปกตินะครับ ก็ลดเหลือเท่านี้ตามที่ท่านเห็นเลย Platinum เหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย Gold เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สนใจสมัครนะครับ ก็ทักแอดมินได้นะครับ แอดไปที่ ไลน์ at doctor Top Store นั่นเองครับ สมัครครั้งเดียวเรียนฟรีตลอดชีวิตนะครับ สำหรับผู้ที่สมัครนะครับ เราก็จะมีลิงก์แบบนี้ให้เข้าไปนะครับ ท่านจะมีช่องช่องทางเข้ากลุ่ม VIP นะครับ แล้วก็ สักครู่นะครับ มีช่องทางเข้ากลุ่ม VIP ติดต่อปัญหาการเข้าเรียนนะครับ แล้วก็ มีคลาสเรียนให้เข้าแบบนี้ต่างๆ เต็มเลยนะครับ ก็เข้าแบบง่ายๆแบบนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ Platinum นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Gold นะครับ ก็มีคลาสเรียนเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆ แล้วก็ส่งคำถาม VIP Club ก็เข้าไปตรงนี้ก็กดปุ๊บก็สามารถเข้าเรียนได้ทันที นั่นเองนะครับ ติดต่อปัญหาใดๆก็จะมีทีมคอย support อยู่ตลอดนะครับ นะครับ ก็ปกติ VIP Club เนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์แค่ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าจริงๆผมก็ให้ต่อเรื่อยๆจนจนกว่าท่านจะพอใจอ่ะ เพราะว่า คนที่สมัครคนแรกที่ผมเปิดคลาสเรียนมา ห้า ปีก่อนวันนี้ก็ยังไม่เคยต้องจ่ายเงินเพิ่มสักบาทนะ ก็ให้ฟรีตลอดนะครับ ท่านก็สามารถ เต็มที่อะฮะนะฮะผมก็พร้อมตอบให้อยู่แล้วล่ะครับ ถ้าอยากจะจอยกันเจอกันอยากให้ดูแลเรื่องผลแลบผลเลือดหรือคำแนะนำต่างๆนะครับเออแบบนี้ทานอะไรดีแบบนี้ปรับยังไงนะครับ แบบนี้ถูกต้องไหมแบบนี้โอเคไหมนะครับ อาหารเสริมตัวนี้เหมาะไหมหรือไม่เหมาะทำยังไงดีนะครับ ก็สามารถมา ร่วมจอยกันได้ใน VIP Club ของเรานะครับ สนใจก็ไลน์มาที่ ไลน์ at doctor Top Store แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย